สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊ชงชอบเล่าชอบไล้นะคะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วในตอนเช้านะคะ ในแปลงปรำยางแบบนี้นะคะ ทุกคน อันนี้ทุกคนจะเห็นนะคะว่าอันเนี้ยมันอยู่ด้วยกันเยอะมากเลยนะคะ ทุกคนนี่นะคะ อ่าวันนี้นะคะเพื่อนๆก็ถามมากันเยอะเลยว่าถ้าเป็นเชื้อราใบเหลืองนะคะ เราจะดูแลอย่างไรนะคะ ในแปลงยางที่เยอะขนาดนี้นะคะ ทุกคนอันเนี้ยวันนี้เราจะมาไขข้อข้องใจกันค่ะว่าถ้ายางอยู่เยอะขนาดนี้ถ้าเป็นโรคเราจะทำอย่างไรนะคะ ค่ะทุกคนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่ายางเยอะขนาดนี้ตอนนี้นะคะเขาไม่มีอาการว่าที่จะเป็นโรคเลย ถึงเขาจะอยู่ใต้ร่มไม้ใหญ่นะคะ แต่ไม้ใหญ่ของเราโค่นหมดแล้วนะคะ คือคือตัดยอดเกลี้ยงเลยไม่ให้เขามา ปกยางแบบนี้นะคะ ถ้าสแลมที่เรามุงไว้แล้วนะคะ จะต้องทำแบบนี้นะคะ เพื่อให้แดดส่องถึงนะคะ ทุกคน เพราะว่าอะไรเพราะว่า เรารดน้ำด้วยนะคะ ฝนตกด้วยอากาศลม ลมเข้าลมออกแบบนี้นะคะ ทุกคนจะต้องป้องกันทุก ทุกอย่างนะคะที่เราเห็นนะคะ ก็คือต้องทำยังไงนะคะ ให้แดดส่องถึงให้ได้นะคะ ทุกคนนี่นะคะ ก็คือตัดนะคะ ตัดยอดยาอ่าตัดยอดไม้หอมหมดแล้วนะคะ ก็คืออันนี้ก็จะโล่งๆนะคะ ทุกคนตรงเนี้ยนะคะไม่เป็นนะคะ ไม่เป็นแต่ เยอะขนาดนี้นะคะ มันอดไม่ได้ที่จะต้องเป็นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าต้นเป็นเป็นแบบไหนนะคะ ทุกคนนี่นะเราเห็นแล้วนะคะ ใบร่วงแบบนี้นะคะ นี่แหวกเอาเลยนะคะ ทุกคนจะเห็นนะคะ ใบร่วงนะคะ นี่ใบร่วงเป็นอย่างนี้เลยนะคะ ทุกคนนี่ใบเหลืองนะคะ ก็คือเป็นโรคแน่นอนนะคะ แต่เขาเป็นไม่เยอะนะคะ เป็นต้นเดียวนะคะ นี่ทุกคนจะเห็นไหมคะ ต้นนี้เลย อยู่ใต้ของต้นใหญ่นะคะ ก็จะเป็นแบบลักษณะนี้นะอันนี้เขาเป็นอ่าโรคใบเหลืองนะคะ หน้าเหลืองอยู่แล้วนะคะ เพื่อขั้นตอนแรกเพื่อป้องกันนะคะ ไม่ให้เขาลุกลามนะคะ ตัดเด็ดทิ้งเลยค่ะ ทุกคนนี่นะเด็ดทิ้งแบบนี้เลย ไม่ต้องเสียดายนะคะ ทุกคนไม่ต้องเสียดาย อ่าแล้วนี่ก็จะถ้าทิ้งไกลๆได้ก็ทิ้งนะคะ ถ้าอ่าทิ้งไกลๆได้ยิ่งดีเลยนะคะ เพราะไกลๆไกลจากแถวยางนะคะ จะแบบนี้นะคะก็คือขั้นตอนแรกที่จะทำให้เขาไม่ลุกลามโรคนะคะ แบบนี้นะคะ เพราะว่าหนึ่งอะไรนะคะ อ่าทุกคนจะเห็นนะคะนี่นะคะ หน้าของเขาเป็นแบบนี้แล้วนะคะ ก็คือหน้า ตายลงมาแบบนี้แล้วหนึ่งเสียงที่จะเป็นท็อปนะคะ ถ้าท็อปลงนะคะ ทุกคน บริเวณรอบๆนี้นะคะ ก็จะติดไปด้วยนะคะ ทุกคนอันนี้ก็ต้องรีบเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูใบเหลืองอีกอันนึงนะคะ ตอนนี้นะคะเราจะมาให้ดูยางใบเหลืองที่เป็นโรคนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีแก้กันทีหลังเนาะ ค่ะ เดี๋ยวให้มาดูยางใบนี่นะคะ เจอแล้วนะคะ ทุกคนเห็นไหม อันนี้ก็ยางใบเหลืองนะคะ ทุกคนอันนี้จะเป็นลักษณะใบเหลือง เพราะว่าตรงนี้อาอาจจะ ไม่โล่งเกินนะคะ จะต้องทำให้โล่งนะคะ นี่ใบเหลืองแบบนี้นะคะ ทุกคนไม่ต้องเสียดายนะคะ เด็ดทิ้งเลยนะคะ ทุกคนนี่ นี่นะคะก็คือหน้าของเขาไม่สมบูรณ์และหน้าตายางเนี่ยดูตายางตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ หน้าแผ่นตายางนะคะ ไม่สมบูรณ์แบบนี้นะคะ ใบเหลืองแบบนี้นะคะ มันฟื้นไม่ได้แล้ว เอาทิ้งเลยค่ะ ทุกคนเอาไปทิ้งไกลๆเลยนะคะ ทุกคนอ่า เอาไปทิ้งไกลๆเลยเราก็เลือกดูนะคะอ่าถ้าตรงนี้มีนะคะ เราต้องเลือกดูว่ามันมีเยอะน้อยขนาดไหนนะคะ ดูแบบนี้นะคะ แบบนี้มีต้องรีบเลยนะคะ อ่าวิธีป้องกันนะคะก็คือ ตามไปกว่านี้นะคะมีแค่สองสามต้นนะคะ ก็คือเราจะใช้ยาที่เราใช้นะคะ ก็คือฉีด อาริเอตนะคะอ่าอันนี้ขอบอกตัวยาเลยนะคะ ก็คืออาริเอตนะคะ ฉีดนะคะ ฉีดแล้วก็อ่า มาดูเจ็ดวันนะคะ ถ้ายังอ่าเขายังมีอาการนู่นนี่นั่น เราสังเกตดูว่าเขายังไม่ ปลอดภัยนะคะ เราก็ใช้ อ่าไลแมนแซบนะคะ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะที่เราเอามาคิดว่าดีนะคะ เราก็ใช้เลยนะคะ คือแต่เราจะต้องเปลี่ยนตัวยานะคะ เพราะว่าหนึ่งการไม่ให้เขาดื้อยานะคะ พอเขาดื้อยาแล้วจะรักษาไม่หาย ถ้าเขาไม่ดื้อยาเขาก็จะดีขึ้นนะคะนี่ก็ ต้องขอบอกเทคนิคนะคะ ถ้าเราฉีดเหมือนกับว่าเราฉีดไตแมนแซบนะคะ เป็นฆ่าเชื้อรานะคะ เราก็เปลี่ยนมาเป็นอีกงวดหนึ่งเราก็มาเป็นอาริเอตนะคะ หรือ ไตแมนแซบสองงวดนะคะ หรืออาริเอตอีกงวดหนึ่งอะไรเงี้ย คือเราจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ หรืออาจจะเป็นยาเชื้อราตัวอื่นนะคะ ทุกคน ค่ะ อันนี้ก็คือเทคนิคนะคะที่จะทำให้ ไม่ต้นยางไม่ดื้อยาด้วยนะคะ แล้วก็เวลาฉีดแล้วก็จะได้เห็นผลเร็วๆด้วยนะคะค่ะ อันนี้ก็คือเทคนิคนะคะ ที่มาฝากกันทุกคนในวันนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ คิดว่ามีประโยชน์นะคะ อย่าลืมนะคะ ให้กำลังใจเจ๊ชงด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ให้เจ๊ทำคลิปในครั้งต่อไปจ้า อืม อันนี้ก็ดูโดยรวมแล้วนะคะ ไม่มีโรคแล้วนะคะ ก็คือขั้นตอนแรกที่เราทำไปตั้งแต่ต้นคลิปนะคะ อ่า เห็นไหมคะทุกคน อ่านี้เราก็รอแดดออกนะคะ อ่า เรารอแดดออกตอนเช้า อันนี้ต้องขอบอกว่าเรารดน้ำทุกเช้านะคะ เพื่อล้างใบนะ ล้างราน้ำค้าง ล้างอะไรเบื้องต้นนะคะ ก็จะป้องกันราได้อีกระดับหนึ่งด้วยนะคะ เราก็ อ่าค่ะ อันนี้ก็ จากเพื่อนๆด้วยบรรยากาศแบบนี้นะคะ ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ